สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง จอยได้ลงมือไปก่อนหน้านั้นแล้ว จอยมาเบิ่งกันหาเบิ่งว่าอันหอยกาบมันตายบ่ตายส่วนหลายพ่อแม่พี่น้องจ้าใส่ขาดอันอากาศในน้ำเนาะจ้ะเนาะพี่มาเบิ่งพี่จอยอันเอาแนวตักขึ้นมากองไว้อยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเบิ่งแน่นี่เลิกงานมาแล้วจอยก็เลยแวะมานี่เลย มาตักเอาหอยกาบไปแกงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แกงแซ่บๆนะจ๊ะเนาะบ่เนาะใส่จอยจะลืมเอาถังมาแต่แค่อยู่มันมีอันนี้ในรถจ้ะเอาใส่ในรถเอาใส่ในนี่เอาในนี่เอา มาเบิ่งเลยจ้ะอู้หูเบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเออสุดยอดปะจ้าบรรยากาศท่าเรือจ้ะ พุ่นแล้วถ่ายรูปเจ้าของ <laughs> เป็นจังไดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมาเบิ่งหอยกาบ สุดยอดนะจ๊ะเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดเสียไปแกงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่แกงก็สิไปเฮ็ดใส่ห่อหมกปลานำจ้ะพ่อแม่พี่น้องก็สิแซ่บ ลองไปดัดแปลงเบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ่นน่ะมาจะสิพาเก็บใส่กระแปงจอย <laughs> เบิ่งกระแปงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจะใส่แนวตักเอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะน้ำมันเย็นเย็นมันลงไปบ่ได้ มันเย็นเบิ่งแน่พุ่นน่ะโอ้โหสุดยอดบ่อ่ะลงถังเอี่ยไปล่ะเอ๊ะเดี๋ยวสิพาเมียบ้านไปลงหมอฮ้อนๆ เลิกงานแล้วก็แวะมาเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องฝนมันตกน้องเนื่องก็บ่ได้คุยนำกันดอกพักนี้ <laughs> อากาศแบบนี้หนีไผหนีมัน แต่ว่าจอยว่าโอ้ยเลาะแวะลงแวะไปเบิ่งอันนี้ก็น่าพะนะเบิ่งน้ำจ้ะพ่อแม่พี่น้องมันมีตั้งแต่หอยตายเด้นี่ <coughs> โอ้ยจอยก็ วัดกินบ่ได้เศร้าจักเที่ย <laughs> ฝนตกลิ้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ที่มาเบิ่งเอาในน้ำ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งสันตะปีเจียมันมีเนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากมันก็สิตายหลายกว่าล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาเบิ่งจอยสิพาตัก พาเฮ็ด มันเฮ็ดมันบ่มีให้เก็บแล้ว ก็สิพาพวกเจ้ามาตักบักหอยซั่นตัว มาเบิ่งนี่จ้ะจอยสิตักขึ้นมาให้เบิ่งนี่ส่วนมากมันก็สิตายจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ตายหมดนี่จะเพิ่นขาดอากาศหายใจเมื่อกี้นี่เว้ากับอันชายผู้หนึงเพิ่นมาเขาเจ้ามานั่นเบิ่งเรือเขาเจ้าเรือน้อยๆจังซี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าแม่นลำนี้เด้อ เพิ่นลำใหม่เพิ่นลำงามๆเพิ่นขี่รถ BMW มาเบิ่งเรือเจ้าของ เบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบักหอยน่ะซาบลาบอยู่แต่ว่าเพิ่นนังตาย โอ้ยตาเลือดตนปวนแล้ว มึงดูทางนี่ เบิ่งแน่นี่ กองกันสับลาบมันสิได้พ่อหน่วยบ่นี่ ฮะ มีอีกมีจักหน่วยบ่เป็นบ่ โอ้หนึ่งสองสามสี่เน่า เป็นอยู่หน่วยเดียวจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่หน่วยบักใหญ่หนึงอะ ตักไป กินแต่เห็ดหลายก็เบื่อ พามาตักบักหอยไปอ่อม <laughs> ตายบ่นี่เธอ อันนั้นก็ตาย เย็นเย็นเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เย็นคักเย็นแน่ มันตายบ่น่ะ โอ้ อันนี้บ่ตายจ้ะ แม่นี่ พุ่นน่ะหน่วยบักใหญ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สองหน่วย หอยสองลูกของเรา เก็บออกไปจัก <coughs> 10-20 หน่วยนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> โอ้ คอกะแหบกะแห้ง กินอันนั้น อิหยังก่อนล่ะ ต้มอันนั้น น้ำขิงใส่กับบักนาว กับน้ำอัน กับอิหยังก็น้ำผึ้งเนาะจ้ะเนาะ ก็กินว่าซั่น กินคักกินแน่ มีบ่ล่ะเธอ ตายบ่คะนี่ อันนี้เป็นอยู่จ้ะ เป็นอยู่ <laughs> สะบัดเลย อันลูกชายบ่ได้มานำมื้อนี้ <coughs> บ่เห็นว่าให้แม่ไปรับ บ่เห็นว่าแม่ไปส่ง จอยก็เลยได้มาผู้เดียว น้องก็ต้องพาลูกพาหลานเตลิดกลับบ้าน มันเป็นจักหน่วยบ่ล่ะเด้อ ทั้งหินเด้อจ้ะเด้อ อย่าแล้วยางด้วยขี้ตมมา โอ้ นี่สองหน่วยได้อยู่ แต่ว่าอันหน่วยใหญ่ๆนั่นตาย หาแนวอยู่แนวกินพ่อแม่พี่น้องจ้า ประหยัดได้หลายอยู่ มาซักลงน้ำซะละ ตาย อันนี้เด้ นี่ก็ตาย ปากมันอ้าก็สิเห็นนั่นแม่จ้ะ <laughs> น้ำมันใสปากมันเลยอ้า เห็นปากมันอ้าอยู่ อันนี้ก็ปากอ้า บางหน่วยก็บ่เห็น บางหน่วยก็ตักขึ้นมาคือเก่าแล้วจ้ะ เริ่มล่มแล้ว เริ่มสิบ่เห็นนั่น หน่วยบักหอยตาย หน่วยบักหอยเป็นแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตายหมดบ่เธอนี่ กลุ่มนี่ ตายเบิด ตายบ่เนี่ย มันก็ตาย โอ้ ซุมหน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆนี่ตายหมดจ้ะ หลายหลาย คันมันบ่ตายเลยพุ่นเนี่ย <coughs> อยู่ใต้เรือทางนี้จ้ะ ฮะ นั่นน่ะตายไว้นี่ก่อนเธอจังก็ลงไป เบิ่งแน่นี่จ้ะพุ่นน่ะ ซาบ เอ้า อย่าเกาะแม่เนาะ ซาบลาบอยู่ใต้พี่น่ะ ทั้งมีแต่หน่วยตายๆ อ้าปากแน่ มึงไป มึงลงไปแล้วอ้าปากแค่เซเวอยู่หน่วยใดก็ได้ มึงดู ตายบ่คะ โอ้ หน่วยนี้บ่ตายจ้ะ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ไปลงน้ำไปเถอะหน่วยนั้น ซุมหน่วยใหญ่ๆ ข้างในไปก็ตาย ตักบ่ได้พอหน่วย <laughs> มันก็ตาย มักความท้าทาย มักความลำบากพ่อแม่พี่น้อง <coughs> โอ้ย คอแม่ คอแห้ง คอแห้ง โอ้ ทางนี้อ้าปากเฮ็ดเซเวเบิด เบิ่งดูหน่วยนี่ ก็ตาย มันสิบ่ได้พอส่ำนี้หนึ่งบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เจ็ดแปดหน่วยนี่ก็พอแล้วนี่ มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆ จ้ะ คักอยู่เด้พุ่น ใส่กระแป้งไป หน่วยบักใหญ่ๆ บักเป่งๆ ของเราซะละ อยู่ DENMARK นี่บ่อึดแนวอยู่แนวกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่แนวสิเก็บกิน มีแต่แนวสิตักกิน <laughs> สำบายคักเนาะจ้ะเนาะ เลิกงานมาก็แวะมาหาแนวกินจะกลับบ้าน เข้าท่าตัวละ ใส่ดูเธอสองหน่วยนี่ เธอตายบ่คะ อ้าปากให้สิ <laughs> เนี่ยมาทางพี้จักหน่อยกันจ้ะ จังสิหลบไปทางพุ่น ย่างหลบหน้าหลบหลังนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็ตาย อ้าปากเฮ็ดเซเวโซเวออยู่ เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ก้มหลายสิหน้ามืด เบิ่งจ้ะ บรรยากาศฝนตกฝนริน ฝนก็ตกค่ำหัว ทางพี้ดูมันมีบ่ เก่งขนาดมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งตักพู้นแหล้ว <laughs> เป็นหยองเจ้าของ พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ มาตักบักหอยกาบไปนำกับจอยเด้อจ้าเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ตายบ่คะ ตายทั้งคู่ อ้าปาก ซาบลาบอยู่ ใครอยู่ยังมีให้อันนั้นได้เห็นตักอยู่เนาะจ้ะเนาะ บ่ซั่นละอดมื้อนี้ อันนี้ก็ตาย ก็จะบางเทื่อก็สิเบิดหมดเวลาของมันนำเนาะจ้ะเนาะ พอละพ่อแม่พี่น้อง ส่ำนี้ละ <coughs> เดี๋ยวสิพาเขาไปเฮ็ดเป็นบักหอยเด้อจ้ะเด้อ ต้มหอยกาบ Kan du vende om dem der?
ต้มแล้วก็สิล้าง ล้างแล้วก็สิเอาไปผัดกับอันกระเทียม กระเทียมป่าจ้ะ
Den er alt for lille, den gryde.
อ้าปากแล้ว Skal stege senere også. Hvad med den der?
Den er, jeg kan da ikke komme længere ned.
Nu som, nej, nu er det som åben behøver ikke. Skære den der op. เพิ่นอ้าปากจ้ะ จะไปผัดต่อ ล้างให้สะอาด โอ้ย <coughs> หอยผอมพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> หอยผอมจ้ะ หอยผอม ผัดใส่กับกระเทียมป่านะจ๊ะเนาะ พุ้นถึงต้นหอมนำพุ้น <laughs> มื้อนี้ยาวคัก มาเบิ่งจ้ะว่าจอยสิพาผัดหยังพ่อแม่พี่น้อง อันนี้กระเทียมป่าเด้อจ้ะ อันนี้หอยที่จอยไปงมมา หอยกาบเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมาทำเมนูแปลกๆ อีกแล้วมื้อนี้ <coughs> เก็บหอยขึ้นมาแล้วเก็บไปกระเทียมป่ามาแล้วสิมาผัดรวมกันพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ใส่ไข่พร้อม เมนูแปลกๆ ของเรา อันนี้ข้าวผัดไอ้ทิพย์จ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไอ้ทิพย์เพิ่นอยากข้าวผัดมื้อนี้ เฮ็ดข้าวผัดสู่เพิ่นกิน มาที่นี่ เมนูของจอยเมนูมั่วๆ เลยจ้ะเด้อ สิผัดใส่อัน ผัดหอยใส่อันอิหยังก็แล้ว โอ้ย บอกอยู่เมื่อกี้นี่ ใส่อันต้นหอม ไอ้กระเทียมป่านะจ๊ะเนาะ กระเทียมป่า หอยกาบที่เฮาไปเก็บมานี่ล่ะ ที่จอยพาไปเก็บมานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า หอยนี่ต้มแล้วเนาะจ้ะเนาะ ต้มแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ต้มแล้วก็ล้างทำให้สะอาด ใส่เข้าไปหลายๆ น้ำมัน มาเฮ็ดแนวแปลกๆ บ่แม่นหยังดอก ใส่หลายโพดน้ำมัน แพงๆ อยู่ น้ำมันขึ้นเท่าต่อเท่าเด้อจ้ะ นี่เด้อ เครื่องปรุงของเฮาก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะเด้อ ก็สิมีพริกเผา มีชูรส มีรสดี แล้วก็ซอสถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็แค่นั้นแหละ บ่ได้ใส่หยังหลายดอกจ้ะ นี่ก็สิเอาไข่ลงไปก่อนเลย เดี๋ยวจะพาทำให้ดูนะจ้ะเด้อ เทลงไปเลย มื้อนี้พามาแนวใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องจ้า พามาใหม่ๆแนวแปลกๆใหม่ๆเฮ็ดกินไปแนวดัดแปลงไปเอาหอยลงใส่เลยนะจ๊ะเด้อ หอยหน้าหนาวนี่มันจำศีลมันบ่ค่อยอ้วน <laughs> หอย ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อเมนูมั่วๆจอยนั่นน่ะ เห็นบ่ เมนูมั่วๆของจอยเฮ็ดแล้วแซ่บเด้พ่อแม่พี่น้องสิ่งใดที่เราบ่เคยเฮ็ดบ่เคยทำบ่เคยลองก็บ่รู้พ่อแม่พี่น้องจ๋าต้องลองซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ ลองเบิ่งซะก่อน หอยนี่จอยต้ม15นาทีแล้วจ้ะเด้อ ต้มให้มันสุกไปเลยเวลามาผัดเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปผัดอันโดนปานนั้นเนาะจ้ะเนาะโอเคจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยจักหน่อยนึง แล้วก็ซอสถั่วเหลืองนะจ๊ะเนาะ ซอสถั่วเหลือง แล้วก็ใส่ชูรสไปหน่อยนึง ก็รสดีไปหน่อยนึงพอนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมันจะเค็มมาแม่นยังดอก ก็พริกเผาลงไปเลย ผัดให้เครื่องเข้ากันสักก่อนแล้วจังเอากระเทียมลงไปใส่เด้อจ้าเด้อ เก็บมาแล้วก็มาผัดมากันนั่นให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่ก็คือผัดแปลกๆใหม่ๆของจ่อยพ่อแม่พี่น้องจ้า ผัดลองกินเบิ่งเทื่อมันแซ่บ ดัดแปลงกับข้าวเฮ็ดกินไป มันจะเดี๋ยวเลิศได้จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า บ่ต้องปรุงโดน กระเทียมลงไปเลยจ้ากระเทียมป่าของเราลงไปเลย ผัดกับคนมันเข้ากัน เอามาแล้วก็มาเฮ็ดมาผัดมาทำข้าวทำกินเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย สีสันก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ พุ้นเห็นบ่ ปรุงเทื่อเดียวรสชาติถูกใจเลยพ่อแม่พี่น้องเลย ตัว เป็นจั่งใดจ้ะ สีสันตาแซ่บเป็นบ่ พุ้นน่ะ อุ้ย สุดยอด สุดยอดเลยเนาะจ้ะเนาะ พอแล้วจ้ะ กระเทียมของเฮาก็สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอแล้ว จั่งใดจ้ะ เป็นจั่งใด หอยกาบกระเทียมป่า เมนูเด็ดๆ ของเราจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง สีสันผัดของเราจะแซ่บบ่จ้ะ กระเทียมป่า หอยกาบ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เขามาดัดแปลงให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พู้นเห็นบ่ พู้นน่ะ ข้าวผัดไอ้ทิด พู้นน่ะจ้ะ สุดยอดอีหลี มื้อนี้กับข้าวง่ายๆ ของตากับยายพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สองเฒ่า จะสิกินให้เบิ่งนะจ้ะเด้อ ว่ามันแซ่บบ่ สิกินเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เสียวๆ เขาบอกว่าแซ่บ อาทิตย์ชอบมั้ง เขาบอกว่าเลิศจ้ะ จับสุดยอดเลย กระเทียมป่านี่หวานสุดยอดเลยจ้ะ หวานนิ่มกรอบ กำลังขึ้นมาใหม่ๆ แซ่บ มาหอยอะ เข้ากันขนาดจ้ะ ปรุงทีเดียวพอแซ่บสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดัดแปลงเฮ็ดกินเบิ่งจ้ะเฮ็ดแล้วก็สิติดใจคือจอยได้นี่แต่จอยสิเป็น คือลมแห้งจ้ะล่ะ แต่ว่าเฮ็ดกินอีกจ้ะเมนูนี่พ่อแม่พี่น้องแซ่บสุดยอดเลย เลิศเด็ดอีหลี เลยทำกระเทียมปลา คลิปนี้ก็สิฝากไปซ้ำนี้แล้วจ้ะเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่แม่ Enjoy Lifestyle in DENMARK แล้วก็มาดามเห็ดมัสรุมพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ จะให้เต็มร้อยเลยพ่อแม่พี่น้องแซ่บคักจ้ะ แซ่บขนาดแล้วจะไปกิน ส่วนลวดไปพวกเจ้าเฮ็ดน้ำกันไปแล้วจ้ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ